สวัสดีค่ะพี่น้อง พบพ้อกันแล้วกับช่องช่อผกาคนสกล Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้อง มาเบิ่งตลาดท้ายหมู่บ้านค่ะ ทางเข้าหมู่บ้านนะคะ ว่าง่ายๆคือดินั่นทางผลกะไปอำเภอวานอน อันนี้คือคุ้มโคก หมู่บ้านที่ข่อยกันใหญ่เด้ มาซื้อของไอ้ว่ามาหาซื้อของอยู่ของกินไอ้เฮือนไอ้เอื้อยใจคนงามนี่แหละ <laughs> มีเบิดเด้อพี่น้องเด้อตลาดน้อยบ้านเฮาแล้วขายหลายอย่าง
ของสดก็เยอะ ลูกชิ้นเป็นแพ็คเป็นกิโลบอกเพื่อน
เออ มีหมดของสดของหยัง มานี่มีเบิดซุแนวค่ะสิเอาแบบใดของเราก๋วยตอกก๋วยเตี๋ยว ส้มตำทะเล ส้มตำป่าเนี่ยค่ะ มีเบิดนะพี่น้องกับข้าวของเราแคบหมู ผัก ผักขี้ส้มขี้ขมก็มีพี่น้อง
หน่อไม้ชุดละยี่สิบห้าบาท
หน่อไม้พร้อมแกงเนาะค่ะเนาะไอ้ใจเนาะ
พร้อมแกงค่ะ
พร้อมแกงค่ะ จะเปิดจักปีเลยไอ้ใจอยู่เนี่ย
สิบสาม
ฮะ
สิบสามปี
สิบสามปีแล้ว
ย่างเข้าสิบสี่แล้วเนี่ย
ย่างเข้าสิบสี่ปีแล้วเพิ่นเปิดอย่างนี้พี่น้องร้านนี้ฮะร้านตรงไอ้สี่แยกเลยค่ะสี่แยกทางเข้าหมู่บ้านเลยค่ะตะกี้แล้วเขาขายพันไม้ได้หลายเด้มันอยากไอ้ทยอยออกเบิดแล้วน้อยใจเนาะ
ใช่
ตลาดน้อยมีเบิดเด้อพี่น้องเด้อหน่อไม้สองหน่อไม้ส้มเพชรข้าวขั่วของเรา
มีทุกอย่างเครื่องเทศเครื่องอะไรผักส่งผักชา
ใคร แม่ ผู้ใดขี้คร้านขั่วกะซื้อเอาอยู่ในรถ
ซื้อเอาเลย
แม่นง่ายๆ
มีลาบมีก้อยก๋วยเตี๋ยวต้มเส้น
อืมเดี๋ยวมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแป๊บๆค่ะ ตลาดบ้านเฮาเนาะบ้านนอกเฮาจะกินข้าวหรือบ่ไอ้ใจเนี่ย
กินแล้ว
อืมโอเคนะคะเนาะมาหาพี่น้องมาแป๊บๆค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะพี่น้องค่ะส้มตำแล้วก็ตำแซ่บๆได้พี่น้องก๋วยเตี๋ยวพี่น้องเบิ่งบักบวบโพดว่าใหญ่หน่วยใดก็ไอ้ใจ
สิบบาท
หน่วยละสิบบาทพี่น้องบักบวบไปหนึ่งลวก
สดจากสวน
พระเจ้าปลูกเองเลยพี่น้อง
สดจากสวนบ้านเฮา
อืมนะโอเคนะคะเนาะบ๊ายบาย